เอาละครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับเกม Minecraft กันอีกแล้ว และเรามีแขกคนเดิมครับ สวัสดีครับ
ครับ
อันนี้เรามาเล่นเซิร์ฟ
ครับ
cosmo นะครับ เป็น Economy Survivor ครับ ตามมาครับ
ไปไหนครับ
ก่อนแรกครับ เราก็เดินมาตรงนี้ครับ อ่านกฎอะไรพวกนี้ได้ก่อนครับ อ่านกฎครับ
ไหนครับ
กฎก็ห้ามขโมยของแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวมา โอเคครับ มาแล้วครับ นี่กฎนะครับ อ่านกันก่อนนะครับ ห้ามใช้คำหยาบ ห้ามใช้ mod โกง ห้ามขโมยของผู้เล่นคนอื่น ห้ามพูดจาดูหมิ่นกัน ห้ามสเปมในการแชท ห้ามโฆษณาในเซิร์ฟเวอร์ ก็ประมาณนี้นะครับ ไปครับ
ไหนครับ
ตรงนี้เป็นอะไรไม่รู้นะ ผู้เล่นสามารถเข้าไปรับยศอีก คืนได้ที่เซิร์ฟเวอร์เนี่ยอ๋อ ครับ ตรงนี้เราจะต้องไปเฮ้ยเฮ้ย เกือบกลับ เราเกือบตกลงไปแล้ว
เอ้ย
โดนหลอกค่ะ
อ้า แอมอะโคดไรเดอร์
ไปครับ ก็ที่จริงงั้นเขาให้ เลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้าย
นะ
ค่อยเลี้ยวซ้ายไปครับ
อะไรครับ แล้วก็
กระโดดล่มตูม
อะไร ดูลง ก็ยังไงครับ
อ่ะ ทีนี้ก็จะอยู่ในหน้านี้นะ นี่มันบอกอะไรวะ ทางนี้ ตรงนี้มันจะเป็นบอกวิธีการทำโพลนะ คุณสามารถอัพเสนอแล้ว
ไอ้ไอ้ชิ
เอ้ยอย่าบัง กินหางกลางวังครั้งบ้านแบบซาก น่าเศร้าใช่ไหมล่ะ แต่คุณสามารถป้องกันสิ่งเหล่านี้ไม่ให้เกิดขึ้น ทำไง หิน protect หรือ protect ซึ่งผู้เล่นจะได้รับเมื่อเข้ามาครั้งแรก ไหนล่ะครับ ไม่เห็นจะมีเลย
ใช่แล้วครับไม่เห็นมีเลยครับ
ไม่เห็นมีเลยครับ ไม่มีละครับ ไปครับ เรามาดีกว่าครับ อ่านวิธีเล่นข้างล่าง อ่านแล้วครับ เอ้ย ลงมาครับ ลงมา
ครับ แล้วพวกเราจะไปไหนครับ
ลงมาเถอะครับ เราจะปิดแชทกันนะครับ
เอ่ม
เพื่อเป็นการ โอเคครับ มาครับ ตอนนี้คนยังน้อยอยู่นะ
เหรอ
โอ้มีเทพเจ้าอยู่ด้วย
เหรอ
อะไรครับ
เหรอครับ
กับ
ได้ยินไหม
ได้ครับ ตรงนี้เป็น
นี่ครับอะไรครับ
เกี่ยวกับยศนะ แต่เราก็ค่อยดูก็ได้ ไป มาเร็ว นี่มันดูเหมือนจะโดนสไปเดอร์กัดตายครับ
เชื่อ มันเกี่ยวอะไรครับ
ตัวนี้ครับเราเป็นเทพเจ้านะครับเราเป็นเทพเจ้านี่คือ
โอ้ย
มือขวาของเราครับแอดมินครับเป็นมือขวาของผมครับ อันนี้ นี่ครับไอตัวคนนี้หน้าตาแบบนี้ครับ
โอ้ โอ้
ไปครับไปเลยครับ
รอเขาด้วย
มาครับ เอ๊ะ
ไปสร้างบ้านครับ เอ้ยข้างนอก
มันสร้างไม่ได้ครับ มาแล้วมาแล้ว
เอ้ยชูชู ว่าเดินปกติดีกว่าครับเดี๋ยวอาหารหมด แต่มันช้านะครับวิ่งเลยนะครับ
ครับ เดี๋ยวคุณเก่งไอ้เก่ง
น้ำกินน้ำ
นี่ถือว่าเป็นสี่แยก สี่หรือสามไม่รู้ ครับเลี้ยวซ้ายไปครับเลี้ยวซ้าย
ครับ
เลี้ยวซ้าย
เฮ้ยนี่หีบใครเนี่ย โอ้เปิดไม่ได้
ให้คุณเลี้ยวซ้ายมานะครับ เนี่ย พอคุณอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นแล้ว
พวกเรา
จุดเริ่มต้นของพวกเราจะเริ่มแล้ว เราขอจบคลิปกับการแนะนำเพียงเท่านี้ก่อน